คนละครึ่งเฟสสามกำลังมาแล้ว รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย สวัสดีครับผมจากช่อง Extra Channel นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีข่าวเพิ่มเติมมาให้นะครับสำหรับในโครงการคนละครึ่ง ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ โครงการคนละครึ่งเนี่ยได้เปิดมาถึงสองเฟสแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะหมดเขตในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ ก็จะเป็นการปิดโครงการของคนละครึ่งในเฟสที่สองนี้ แบบเรียบร้อยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของโครงการเราชนะ แล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันยังคงอยู่ แต่ในส่วนของโครงการคนละครึ่งนั้นนะครับ ก็ทางกระทรวงการคลังได้ออกมาให้ข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าหลังจากที่ปิดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะขอหยุดพักไว้ระยะหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งในการที่จะเปิดโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สามนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงแรกนะครับ อาจจะเปิดในช่วงของกลางเดือนเมษายนนะครับ หรือช่วงที่สองนะครับ ก็คือหลังจากโครงการเราชนะหมดเขตเสร็จสิ้นก่อนนะครับ ซึ่งโครงการเราชนะเนี่ยจะไปหมดเขตในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ หลังจากนั้นถึงจะทำการเปิดโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนี้ต่อเนื่องไปนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับก็ยังไม่ได้สรุปออกมาชัดเจนนะครับ แต่ว่าออกมาบอกคร่าวๆประมาณนี้ว่าถ้าจะเปิดโครงการคนละครึ่งเฟสสามต่อเนื่องก็จะรอให้โครงการเราชนะนี้อาจจะจบไปก่อน ส่วนเงื่อนไขนะครับ ก็สำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ สำหรับคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ในเฟสที่หนึ่งและสอง คุณก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ คุณสามารถที่จะเข้าไปกดเพื่อเข้าร่วมโครงการในคนละครึ่งเฟสที่สามต่อเนื่องได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนผู้ที่อาจจะสมัครไม่ทันในโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หนึ่งและสองที่ผ่านมานะครับ คุณก็จะมีโอกาสได้เข้าไปสมัครเพิ่มเติมในโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สามนี้ได้ ซึ่งวันที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในโครงการจะเป็นวันไหน เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข้อมูลออกมาแล้วจากโครงการนะครับ ผมก็จะมาแจ้งข่าวให้ทราบเพิ่มเติม ก็มาแจ้งข่าวให้ทราบเพิ่มเติมประมาณนี้นะครับ ส่วนช่วงนี้นะครับก็ให้เราใช้ในส่วนของโครงการเราชนะไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้โครงการเราชนะก็กำลังเฟื่องฟูมากนะครับ หลายๆร้านหลายๆที่มีการจับจ่ายใช้สอย มีการใช้งานเยอะมากนะครับ แม้แต่เมื่อวานนี้ผมไปตลาดตลาดหนึ่งมานะครับ ทุกร้านนะครับมีรับในโครงการคนละครึ่งแล้วก็เราชนะทั้งหมดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับในส่วนของโครงการเราชนะนั้น จะยังมีอนุมัติอยู่อีกประมาณ สองสาม กลุ่มนะครับที่ตกค้างอยู่ในกลุ่มที่ทำการยื่นทบทวนสิทธิ์ในช่วงที่ผ่านมานะครับในทั้งรอบแรกทั้งรอบที่สองนะฮะก็เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปนะครับว่าในโครงการเราชนะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในกลุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ คุณก็ยังพอมีโอกาสอยู่ เพราะว่าจะมีการโอนยอดเงินให้เพิ่มเติมอีกในกลุ่มที่ตกค้างอยู่นี้อีกในวันที่ ห้า เมษายนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาแจ้งข่าวให้ทราบโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนั้นอาจจะมา ถ้ามีรายละเอียดออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะมาแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีก เป็นคลิปๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มาแจ้งข่าวให้ทราบประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe ปุ่มสีแดงข้างล่างให้ด้วยแล้วกันครับ เวลาที่ผมมาอัพคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมกันตลอดๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ